เรื่องเล่าประสบการณ์สุดหลอน ตอน สาวสองวิญญาณเฮียน สวัสดีครับ ผมชื่อเบน เป็นคนจังหวัดขอนแก่น ผมมีเรื่องเล่าตอนผมเรียนมหาลัย มาให้เพื่อนๆได้ร่วมหลอนกันครับ ผมเรียนมหาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่น คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมเครื่องกล ตอนนั้น กำลังเรียนอยู่ชั้นปีที่สาม ทางมหาลัยก็แจ้งว่า นักศึกษาทุกคน จะต้องหาที่ฝึกงาน ในภาคเรียนที่สอง และต้องเลือกมาอย่างน้อยสามที่ เพื่อให้อาจารย์ช่วยดูอีกที ผมและเพื่อนๆต่างกระตือรือร้น ในการหาสถานที่ฝึกงาน อีกทั้งคิดไว้แล้วด้วยว่า หาที่ที่สามารถไปเที่ยวด้วยกันในวันหยุดได้ด้วย สุดท้ายเราเลือกโรงงานแห่งหนึ่ง ที่จังหวัดระยองครับ ทางคณะอาจารย์ก็เห็นด้วย เหลือแค่ติดต่อกับทางโรงงานแค่นั้นครับ พวกเรา ช่วยกันสอบถามไปทางโรงงาน และได้รับคำตอบตกลงว่าให้ไปฝึกงานที่นั่นได้ ทุกคนดีใจและตื่นเต้นกันยกใหญ่ กาว่าช่วงวันหยุด ก็เข้าไปเที่ยวที่กรุงเทพ หรือพัทยาก็ใกล้ดี ทางครอบครัว ก็บอกว่าเลือกที่ฝึกงานไกลบ้านเลย ได้แต่เป็นห่วงอยู่ทางบ้าน ไม่ค่อยอยากให้ไปนัก แต่ลูกจะเรียนจบแล้วทำได้แค่สนับสนุนเท่านั้น ผมและเพื่อน รวมกันได้สี่คน จะไปฝึกงานที่เดียวกันพอถึงวันเดินทาง พวกเราก็พากันเตรียมตัวและออกเดินทางกันตั้งแต่เช้ามืด โดยมีครอบครัวของเพื่อนไปส่ง ทางโรงงานก็มีที่พักสวัสดิการให้ ตั้งอยู่ใกล้ๆโรงงานเลยมีรถรับส่งพนักงานให้ด้วย ถือว่าพวกเรา โชคดีที่มาได้โรงงานนี้ หลังจากที่ฝึกงานใกล้จะครบสามเดือนเพื่อนๆและผมคุยกันว่า ในช่วงวันหยุด หาที่เที่ยวคลายเครียดซะหน่อย พวกเราตกลงกันว่า จะไปเที่ยวที่พัทยา และพักกันที่นั่น พอถึงวันหยุดก็รีบอาบน้ำแต่งตัวกัน พวกเรา ได้เช่ารถเก๋งไว้ขับเที่ยวเพื่อความสะดวกสบายหลายๆอย่าง ออกเดินทางกัน ประมาณหนึ่งชั่วโมงก็ถึงที่พัก ทุกคนตื่นเต้นมาก ที่ได้มาเที่ยว บรรยากาศดีมากครับ ตอนเย็นเราก็หาร้านอาหารข้างนอก ดื่มสังสรรค์เฮฮาสไตล์วัยรุ่น ทุกคนปลดปล่อยเต็มที่ เหมือนเครียดสะสมมานาน เราออกจากร้านอาหารกันประมาณสี่ทุ่ม ผมเป็นคนขับรถคิดว่าทุกคนเมากันหนัก ส่วนตัวผมยังพอไหวครับ ร้านอาหารห่างจากที่พักประมาณห้ากิโลเมตร ผมขับไปเรื่อยๆจนเพื่อนคนหนึ่งพูดว่า เฮ้ย หยุดรถ กูมีอะไรสนุกสนุกมาให้เล่นกันวะ เรื่องอะไรของมึงวะ มึงเห็นตึกร้างนั่นไหมวะ กูว่า เราฝึกงานจะเสร็จแล้วไปถ่ายรูปเล่น แนวอาร์ตอาร์ตกันดีไหม ผมลืมบอกไปว่า ไอ้เพื่อนคนที่ชวนมันบ้าถ่ายรูปเป็นที่สุดครับ พวกเพื่อนๆเลยตกลงกันว่าจะไปณตอนนั้นบอกได้เลยว่าไม่มีความกลัวอะไรทั้งนั้นเพราะสภาพแต่ละคน เมาแอกันหมดเดินโซซัดโซเซกันอย่างเมามัน เรียกอีกอย่างว่า วัยรุ่นคึกคะนอง ทำนองนั้นเลยครับ เดินมาถึงตึกใกล้ๆก็จะเห็นว่าตึกมีสามชั้น พวกเราเดินเข้าไปโดยใช้แฟลชจากมือถือ เพื่อส่องนำทางในตึกไม่มีอะไรเลย คล้ายกับตึกที่สร้างยังไม่เสร็จแล้วปล่อยให้ทิ้งรกร้าง พอขึ้นไปชั้นสาม ก็จะเป็นดาดฟ้าเลยครับ เห็นแล้วมันเหมาะกับการถ่ายภาพแนวมืดมากๆกะว่ามองไปต้องเห็นแสงสีรอบนอก แต่แล้วกลับไม่มีตึกราบ้านช่อง ในแถบนั้นเลย บริเวณโดยรอบมืดไปหมด ไอ้เพื่อนตัวดี มันก็ยังชวนถ่ายรูปจนเสร็จ เมื่อเสร็จแล้วก็เดินลงบันไดกลับไปชั้นสอง เพื่อนคนหนึ่ง ดันเตะอะไรเข้าไม่รู้ พอส่องไฟไป เห็นเป็นของเซ่นไหว้ มีกลิ่นเหม็นเน่า คล้ายสัตว์ตาย จากนั้นมีเพื่อนคนหนึ่งเห็นเงาดำแวบๆผ่านที่ช่องหน้าต่างไป แล้วได้ยินเสียงร้องโหยหวน ไอคนที่ได้ยิน ก็ร้องเสียงหลง วิ่งออกไปไม่คิดชีวิตจังหวะนั้นทุกคน ก็วิ่งตามไปขึ้นรถครับ ผมสตาร์ทรถ ได้เหยียบคันเร่งออกตัวอย่างแรง ทุกคนแทบล้มทั้งยืนและถามกันว่าเห็นและได้ยินเหมือนกันไหม บางคนได้ยินบางคนเห็นเงา ส่วนตัวผมทั้งเห็นทั้งได้ยินเลยครับ พอถึงที่พักก็รีบเข้าไปคุยกันอีกว่า โดนผีหลอกแน่ๆ ในตึกร้างนั่นต้องเกิดเรื่องอะไรมาก่อนหน้านี้ พวกเราโทรถามเคาน์เตอร์ front ให้คลายความสงสัย คำตอบที่ได้ เล่นเอาขนทุกส่วนลุกเลยครับ พี่เขาเล่าว่า มีสาวประเภทสอง ไปผูกคอตายที่ชั้นสองของตึกเพราะเกิดเรื่องผิดหวังจากความรัก นานๆที่ญาติญาติก็จะนำของไปเซ่นไหว้ พวกเราวางสายปู หน้าซีดกันเป็นแถว จากเมาเมากันอยู่ ก็คิดว่าสร่างเมาไปเลย จากนั้นทุกคนก็มานอนรวมกันเพื่อให้คลายความกลัวลงบ้าง เวลาประมาณตีสอง จู่ๆ เสียงกับกลิ่นเดิมกลับมา ผมคิดว่า ผมรู้สึกตัวก่อนเพื่อน แต่ที่ไหนได้ เมื่อเพื่อนๆทุกคน ต่างสะกิดกันยกใหญ่ แต่ทุกคนได้แต่นอนนิ่งๆไว้ จากนั้นลมก็พัดหน้าต่าง ทุกคนร้องลั่น กอดกันแน่น มีเงาดำยืนอยู่ตรงหน้า แต่พอใกล้เข้ามา เห็นจะๆเลยครับ เธอคนนั้น เป็นสาวประเภทสอง หน้าดำลูกตาโปน ลิ้นจุกปากเลือดไหลออกปากและจมูก มายืนร้องไห้โหยหวน พวกเราเห็นเหมือนกันทุกคน ไอ้ขาตัวดี อยากจะวิ่ง มันก็วิ่งไม่ออกทุกคนก้มหน้าและกอดกันแน่น แต่ยังคงแหกปากร้องว่า ช่วยด้วยจนพนักงานโรงแรม วิ่งเข้ามาดู พี่เขาถามว่าเกิดอะไรขึ้น พวกผมช็อกไปหมดยังไม่มีสติที่จะมาตอบอะไรทั้งนั้น เราไปอยู่กันที่ล็อบบี้จนถึงเช้า เลยได้คุยกับพนักงานโรงแรมเขาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องตึกร้างว่าไม่ใช่แค่พวกเราที่เจอ คนแถวนั้นเวลาขับรถผ่าน บางทีรถก็ดับไปดื้อๆและเกิดอุบัติเหตุด้านหน้าตึก เกิดอยู่หลายครั้ง มีทั้งเสียชีวิตหรือรอดมาได้ ก็เล่าให้ฟังว่า มีคนวิ่งตัดหน้ารถ จนญาติๆของสาวประเภทสองนำพระมาสวดส่งวิญญาณสวดอยู่หลายครั้ง แต่ก็ยังเฮี้ยนไม่เลิก วิญญาณยังอยู่ตรงนั้น ไม่ยอมไปไหน คล้ายกับว่า เขาต้องการเพื่อนไปอยู่ด้วย หรือหาตัวตายตัวแทน ก็ไม่อาจรู้ได้ พวกผมได้ยินอย่างนั้น ก็รีบเช็คเอา แล้วกลับมาที่หอพักกันเลยครับเป็นช่วงวันหยุดที่ไม่สุข และประสบการณ์การฝึกงานพวกเราคงจำไปจนวันตาย ไม่กล้าอีกแล้วครับกับการลองหรือท้าอะไร แบบที่เขาไม่ทำกัน แต่ถึงยังไงตอนนี้ พวกเราก็เรียนจบ ได้งานทำรอดกันมาได้ในครั้งนี้ ถือว่าเป็นบทเรียน ที่ผมมาเล่าในครั้งนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่น้องๆ ที่ยังเรียนไม่จบ ให้ระมัดระวังในการใช้ชีวิต อย่าคึกคะนอง นึกถึงครอบครัวที่เป็นห่วงเราให้มากๆ ขอบคุณเรื่องเล่าหลอนๆ จากคุณเบนซ์ด้วยนะครับ เรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการรับฟังครับ